และกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการนะคะกับชื่อช่วงที่มีชื่อว่าหนึ่งคำถามกับหมอสันค่ะและวันนี้หลังจากที่รายการของเรา on air มาแรมเดือนกันคุณหมอคะ
ครับ
แฟนเพจ Facebook ของรายการหมอสันทันโรคของเราเนี่ยมีโอ้โหระดับแสนคนแล้วเข้าไป <laughs> ที่เข้ามากดไลค์นะคะและวันนี้ค่ะมีหนุ่มน้อยคนหนึ่งที่มีปัญหาเกี่ยวข้องกับสุขภาพไปฟังกันเลยดีกว่าว่าน้องคนนี้เนี่ยแหละค่ะหนุ่มน้อยตี๋ๆหล่อๆคนนี้นะคะเขามีปัญหาสุขภาพว่าอะไรบ้างค่ะ
อ๋อ อ๋อ
สวัสดีครับคุณหมอสัน ผมชื่อจอห์น ผมมีเสมหะและไอมานานกว่าหนึ่งเดือนแล้ว ผมชอบไอตอนกลางคืนทำให้ผมนอนไม่ค่อยหลับ ผมพยายามที่จะไม่กินน้ำเย็นและกินยาละลายเสมหะ
อืม
แต่ก็ยังไม่หาย ผมมีคำถามจะถามคุณหมอว่าเสมหะนั้นเกิดจากอะไร และผมต้องทำอย่างไรถึงจะหาย ขอบคุณครับ
โอ้โหคุณหมอคะ <laughs> ฟังเสียงออดอ้อนของพ่อหนุ่มคนนี้คุณหมอต้องช่วยแล้วล่ะค่ะไม่อย่างนั้นเยาวชนของชาติในอนาคตอาจจะต้องเป็นเสมหะไปตลอดชีวิตเลย
น่ารักดีนะ ในเด็กขนาดนี้นะอันนี้เรียกว่าไอเรื้อรังนะฮะไอเป็นเดือนนี่ไอเรื้อรัง
อืม
ในเด็กขนาดนี้อันที่หนึ่งก็เรื่องที่เราเรียกว่าภูมิแพ้นะฮะการแพ้เพราะมีการแพ้บางชนิดเนี่ยร่างกายจะปล่อยเม็ดเลือดขาวชื่อ
ค่ะ
อีโอซิโนฟิลออกมาในหลอดลมนะแล้วก็จะคัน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 ข้างในนะเกาไม่ได้
อืม คันข้างในอืม
แต่ไอออกมานะฮะอันที่สองในเด็กที่พบบ่อยก็ ทางเดินหายใจส่วนบนติดเชื้อนะฮะ
อืม
เขาเรียก ยู อาร์ ไอ นะฮะทางหมอเรียกติดปากว่า ยู อาร์ ไอ
ค่ะ
คือนับตั้งแต่โพรงไซนัสเลยแหละนะพอเราติดเชื้อข้างบนเนี่ยแน่นอนกลางคืน เสมหะมันลงไปก็กระตุ้นให้ไอนะไอกันเป็นเดือนๆนะฮะ
ค่ะ อืม
อันที่สามที่พบบ่อยเหมือนกันนะครับ คือเป็นโรคหอบหืดแต่ว่าไม่รู้ไม่รู้ตัวเป็นโรคหอบหืดเป็นนิดๆไม่ใช่หอบฟี่ฟี่เหมือนกับชัดเจน แต่เป็นโรคหอบหืดนิดๆก็สามอย่างนี้พบบ่อยที่สุดในเด็กนะฮะในผู้ใหญ่ยังมีที่พบบ่อยก็มีกรดไหลย้อน
อืม
<laughs> กรดไหลย้อนหมายถึงว่านอนๆแล้วก็อาหารในกระเพาะ ขึ้นไปที่หลอดลมแล้วก็ลงไปในปอดนะก็ทำให้ไอเรื้อรังได้นี่ก็เป็นสาเหตุที่พบบ่อยนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ ไอสามเดือนนี่เรียกไอสามเดือนคือหลอดลมอักเสบเรื้อรังพอเข้าหน้าหนาวก็เอาแล้ว
อืมค่ะ
ซึ่งก็แน่นอนต้องไปให้คุณหมอวินิจฉัยนะถ้าไอเป็นเดือนนี้ยังไงต้องหาหมอแน่นอน
อืม
ไม่มีวิธีที่จะจะวินิจฉัยเองได้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าไอสักอาทิตย์สองอาทิตย์ใช้วิธีรออันนั้นโอเคอันกรณีของน้องหนูแนะนำว่าให้ไปหาหมอนะฮะเพื่อจะดูว่าเป็น
อืม
หอบหืดไหมเป็นภูมิแพ้หรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็ ติดเชื้อทางเดินลมหายใจส่วนบนหรือเปล่า
อืม
ทั้งสามอย่างนี้ บรรเทาอาการได้
และก่อนจะจากกันไปวันนี้นะคะก็เป็นประจำเหมือนเช่นเคยค่ะคุณหมอสันเองก็จะมีคำคมดีๆที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพมาฝากเช่นเคยวันนี้คุณหมอมีคำคมอะไรมาฝากคุณผู้ชมคะ
ก็ วันนี้ผมอยากจะฝากคุณผู้ชมถึง ว่าเมื่อมีแคบแล้วต้องมีกว้างด้วยนะฮะ
อืม
ก็คือมุมมองทางด้านสุขภาพเวลาเรามองอะไรออกจากมุมมุมแคบก็จะเห็นอะไรเป็นตุเป็นตะนะ แต่ถ้าเราถอยไปมองมุมกว้างก็อาจจะเห็นอีกแบบหนึ่งนะฮะมีแคบแล้วต้องมีกว้างด้วย ครับ
วันนี้ก่อนจะจากกันไปดิฉันมีข่าวดีค่ะสำหรับคนไทยแล้วก็ข้าราชการไทยนะคะที่สามารถเบิกจ่ายรักษาพยาบาลจากกรมบัญชีกลางได้นะคะโดยมีรายการตามนี้เลยค่ะ และวันนี้นะคะเวลาของรายการหมอสันทันโรคก็หมดลงแล้วค่ะดิฉันพัฒน์จินตนกุลและคุณหมอสันใจยอดศิลป์รวมถึงทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนแต่อย่าลืมนะคะเข้ามาฝากข้อความหรือว่าคำถามทิ้งไว้ได้ที่แฟนเพจของ Facebook ของรายการของเราหมอสันทันโรคนะคะลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ